ปิดฉากศึกไทยไฟท์บาร์เซโลนาครับนับเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของไทยไฟท์ในการก้าวสู่แบรนด์มวยไทยระดับโลกและเผยแพร่ศิลปะแม่ไม้มวยไทยสู่สายตานานาชาติ ศึกไทยไฟท์บาร์เซโลนาฉลองความสัมพันธ์ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปีไทยสเปนที่ปาเลาสปอร์ตเดลาวายได้รับความสนใจจากแฟนมวยชาวสเปนหลายพันคนถึงแม้ว่าจะมีสถานการณ์ทางการเมืองเรื่องการลงประชามติแคว้นคาตาลันออกจากสเปนก็ตาม ความมันเปิดฉากตั้งแต่คู่แรกก้องศักดิ์สิทธิ์บุญมีพ่ายความใหญ่ของมาร์คเรนักชกเจ้าถิ่นที่เกิดในเมืองนี้แพ้คะแนนเรียกเสียงเฮจากแฟนมวย ต่อด้วยสุสาครสอกลิ่นมีก็ยังเค้นฟอร์มเก่งเตะเจาะยางนักชกจากแกมเบียจนยางแตกแพ้น็อกในยกสุดท้ายส่วนศึกแห่งโคตรมวยไทยสเปนระหว่างแสนชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมกับฮวนซาวเมลอนจบลงด้วยชัยชนะคะแนนของโคตรมวยแห่งสยามประเทศ
ผมรู้สึกดีใจที่ได้ ถ่ายทอดวิชามวยไทยนะครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยของเราให้กับคนที่บอกว่า ฟุตบอลนี่เก่งนักเก่งนะผมก็สามารถอยู่ในหัวใจนะครับมวยไทยเราสามารถอยู่ในหัวใจของคนที่นี่ของคนสเปนของคนบาร์เซโลนาครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม
ปิดท้ายด้วยภาพแสนสถานพีเคแสนชัยมวยไทยยิมบวกหมัดปิดฉากเอาชนะน็อกไปได้ในยกสุดท้ายส่วนไทยไฟท์ครั้งต่อไปเป็นศึกขแมร์ไทยไฟท์ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาติดตามชมการถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง สาม เช่นเคย